สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม มาพบกับผมพลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์นะครับเอาวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาดู รถแมคโครซานี่ HY 35U นะครับผมเป็นตัวนี้เป็นตัวเล็ก ขนาดประมาณ3 ตันได้ครับ มาเจิมเมื่อเช้าแล้วก็มา เจิมปุ๊บแล้วก็ขุดหลุมตอหม้อเลยนะครับนี่ครับ ขุดหลุมตอหม้อเพื่อที่จะสร้างโครงหลังคาคุม เมนนะครับผม ตอนนี้ก็ใช้เจ้าซานี่นะครับผม เพิ่งออกมาได้แค่2 วันเองครับผม ยังไม่ถึง50 ชั่วโมง นี่ครับ รถใหม่ทำไมเปิดฝาเครื่อง คนขับใจร้อนครับผม เพื่อให้เครื่อง ความเย็น เพื่อให้เครื่องเนี่ย มันเย็นเร็วนะครับผมเขาก็เลยต้องทำอย่างนี้นะครับ ใบแท็กน่าจะอยู่ที่ประมาณ10 เซนได้หรือเปล่า แล้วก็ใบมีดดันดินหน้านะครับผม ตัวนี้ผลักแขนซ้ายขวาได้นะครับ ขุดลึกได้ที่ ไม่แน่ใจว่า2 เมตรหรือเปล่าหรือเมตรกว่าๆโอ้โห เมื่อสักครู่นี้ผมก็ ลองทดลองขับอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับผม control ซานี่นี่นิ่มเกินนะครับผมสำหรับผมนะนิ่มเกิน เพราะผมจับแต่คันใหญ่ ไม่เคยจับคันน้อยสักทีมันฟืดฟาดฟืดฟาดไว้จัดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ วัดบ้านช่องคีรีนะครับผม เป็นตัวนี้ใช้เป็น control Cat นะครับ ไปซื้อของ เจิม ที่ตลาดมาเมื่อเช้า กว่าจะเจิมได้ก็สายเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับ เฮ้ยช่วงนี้ลิ้นพันอย่างเลย นิ่มครับนิ่มมากนิ่มมากเลย นี่ตัวนี้เลยพระเอกของผมเลยเนี่ย ในดวงใจผมเลย กระบอกดำนะครับ กระบอกท่อนบูมนี่ช่วง ตรงไหนวะตรงนั้นนะครับมันจะมีกาดกันบูมอยู่นะครับ กันพวกกิ่งไม้อะไรไป เข้าหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ2 หลุมนะครับผม เหลือ2 หลุมกว่าๆ สมใจ ลิ้นพันยังเลย สมใจคนที่ติดใจซานี่นะครับผม เจ้าของแมคโครคันนี้ชื่อว่า ลุงไพนะครับผม คันนี้เป็นแมคโครของลุงผมนะครับ เสียงจะแหบๆหน่อยเสียงไม่ค่อยมี ก็ต้องขออภัยเป็นทางการด้วยนะครับ ตัวนี้มีลายหัวแยกด้วยนะครับผม มีลายหัวแยก ตัวเดินนี่ นิ่มมากเลยนะตัวเดินนะ แต่นิดเดียวนี่ไปฟืดฟาดฟืดฟาดเลย ถ้าใครจับแต่รถเก่าๆแล้วก็มาจับซานี่นี่โอ้โห ขอบอกเลยทีเดียวนะครับ ว่านิ่มมาก ทำไมผมถึงพูดย้ำเพราะว่า ก็ยังไงอะ ก็คนมันจับแต่รถเก่านะ อันนี้ผม ไม่ได้หมายถึงคนที่มีแต่รถเก่านะครับ แค่มาทดลองจับซานี่นี่โอ้โห สุดยอดเลยครับผม สุดยอดมากเลยไปเลยทีเดียว แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าครับ ว่าตัวนี้เครื่องเท่าไหร่ ย้ายจุดแล้วครับผม กำลังตั้งลำใหม่ เสียงตัวเดินนี่ไม่มีเลยนะครับเมื่อเช้านี้เดินนิ่มมาก มีแต่เสียงใบแท็กนะครับผม นิ่มมากเลย จะซูมสักหน่อยนะครับ นี่ครับราคาคันนี้เปิดอยู่ที่1,100,000นะครับผม 1,110,000 1,110,000 บาทนะครับ โอ้ บุ้งกีก็ ใหญ่อยู่นะบุ้งกีอะ บุ้งกีก็พอประมาณครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ รถยังใหม่ๆอยู่เสียงยังแอดแอดอยู่เลย ถ้าถามว่าผมชอบรถ ขุดตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ผมชอบประมาณปานกลางครับผม หรือไม่ก็ตัวแบบนี้นะครับ เพราะว่าผม จะเบนไปทางรถปานกลางมากกว่า ขนาดรถ200อะไรเนี่ยมันต้องหารถ ขนย้ายนะครับผม ต้องไปซื้อครบชุดอีก แค่ตัวน้อยขนาดเนี้ย รถกระบะก็ลากได้แล้วครับ โอ้จะสั้นๆหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วย นี่ครับ ฟารี่ของเขา หรือเรียกว่ารถเทรลเลอร์นะครับผม นี่นะครับ4ฟันนะครับ ของแท้จากบริษัททางงานเลยนะครับผม โอ้ยไวมากเลย พอเจิมรถเสร็จปุ๊บก็ลุยงานเลยครับผมมอมเลย ช่วงล่างก็ไปลุยโคลนตรงไหนมาผมก็ยังไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นลูกน้องของลุงผมนะครับผม เป็นลูกน้องของลุงผม ลุงผมก็ มาดูงานนะครับผมตรวจงานก็อยู่แถวๆข้างหลังผมนี่แหละ <coughs> ไฟส่องสว่างกี่ดวงอะเนี่ย3หรือ4ดวงอะ ไฟสปอตไลท์ น่าจะ4มั้ง ไม่4ก็3แหละ โอ้ ผมขับมองไม่เห็นต้องใช้วิธีนี้ครับ4สูบหรือเปล่าตัวนี้ น่าจะ4สูบนะเครื่อง นี่ครับผมตัวเดินนิ่มมาก ต้นไม้อาจจะบังหน่อยนะครับ กำลังเก็บรายละเอียดภายในหลุมอยู่นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวประมาณ3ตันนี่ของซานี่นี่มีกระต่ายหรือเปล่า แต่ตัวเดินเร็วมากครับ เป็น control สั้นนะครับผม สวดทรงสวยงาม โอ้ รถกระดกเลย ย้อนแสงหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ขุดหลุมตอหม้อลึกความลึกอยู่ที่1 เมตรครับ โอ้ยกล้อ จะหมุนไปทางไหน ทางนี้ครับผม ไฟส่องสปอตไลท์3ดวงครับผม มีแต่ด้วย แต่นี่ดังมากครับผม ดังหูสนั่นหวั่นไหวเลย เดี๋ยวเอาสักประมาณ11 นาทีพอนะครับผมแบตเตอรี่แดงละ แดงตั้งแต่2 ชั่วโมงที่แล้วครับผม มีพัดลมระบายความร้อน1 ตัวครับผม เอาอะไร <coughs> ช่วงนี้เสียงจะแหบๆหน่อยแล้วก็ ลิ้นจะพันๆหน่อย <laughs> เดินไปไหนเนาะ ครับผมต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามพลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับผม ลากันแค่นี้ครับสวัสดีครับ